ครับวันนี้มาดูขนมเปี๊ยะซอยเก้านะครับ ก็จะเป็นขนมเปี๊ยะแบบแป้งบางกรอบ นะแล้วก็ไส้เยอะนะครับเหมาะสำหรับคนที่ชอบไส้เยอะ นะก็จะมีไส้อันนี้ไส้อะไรเผือกหอมป่ะครับ
จะเป็นเผือกหอมไข่เค็มค่ะ
เผือกหอมไข่เค็มนะครับ
จ้า
แล้วอันนี้ครับ
จะเป็นถั่วแดงไข่เค็มค่ะ
ครับก็อร่อยดีนะครับขนมเปี๊ยะเมืองตรังอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
จะอยู่ตรงถนนห้วยยอดค่ะ
ถนนห้วยยอด
อยู่ในอำเภอเมืองใช่ค่ะ
ทับเที่ยงใช่ไหม
ทับเที่ยงใช่ค่ะ
ครับ ก็ นอกจากมีขนมเค้กแล้วก็ที่ ตรังก็ยังมีขนมเปี๊ยะซอยเก้านะครับ อันนี้ก็เป็นสไตล์แป้งกรอบนะฮะข้างนอกจะเห็นว่าบางนะครับแล้วก็มีไข่เค็มข้างในอันนี้เผือกหอมนะครับเมื่อกี้ผมทานเผือกหอมแล้วก็อร่อยดีครับ อันนี้คือ
ถั่วแดงค่ะถั่วแดงไข่เค็ม
แล้วด้านล่างนี้เป็นยังไงครับ
จะเป็นงาค่ะทุกละทุกลูกจะมีงาเหมือนกันทุกลูกเดี๋ยวหนูให้ดูลูกเต็มเนาะ
เออมันจะกรอบๆทำยังไงครับเนี่ย
ใช่ใช่เนี้ยค่ะอ่า อ่าเนี้ยค่ะ
อ๋อ
จะเป็นแป้งเอามาห่อแล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มงาด้านล่าง
อ๋อ อันนี้เป็นสูตรที่คิดใหม่หรือสูตรดั้งเดิม
อันนี้จะเป็นสูตรที่เจ๊คิดมาเมื่อสิบปีที่แล้วสิบปีกว่าแล้วนะคะที่เจ๊เปิดร้านมา
อ๋อ อ๋อครับก็ประยุกต์จากสูตรเดิม
ใช่ใช่ค่ะตอนนี้ก็คือลองผิดเจ๊แกลองผิดลองถูกมากว่าจะได้ตัวนี้ก็หลายปีเหมือนกันค่ะ
อ๋อครับ ก็เป็นอาหารที่ประยุกต์นะครับ ขนมเปี๊ยะนี่มีหลาย หลายแห่งในประเทศแถวอาเซียนเรามีครับเวียดนามก็มีเขมรก็มี นะอินโดก็มีมาเลก็มีนะครับไทยก็มีเรียกเปี๊ยะเหมือนกันหมดนะครับแต่นี้มีประยุกต์เข้ามา กรอบนะครับข้างนอกกรอบนะครับแล้วก็ ไส้เยอะมากแป้งบางมากนะครับถ้าใครชอบไส้เยอะๆนะครับลองชิม
ถ้าเป็นของที่ร้านขนมเปี๊ยะซอยเก้าจะมีสาขากรุงเทพด้วยนะคะ
แล้วฮะ
ใช่ค่ะจะอยู่ตรงถนนเพชรบุรีตัดใหม่ค่ะปากซอยทองหล่อฝั่งเพชรบุรีค่ะ
อยู่ที่ไหนครับ อ๋อปากซอยทองหล่อฝั่งเพชรบุรี
ใช่ค่ะ
อืม
ยังไงที่นู่นก็คือจะเป็นของใหม่เหมือนกันทุกวันคือเราจะส่งวัตถุดิบส่งเครื่องทุกวันตอนเช้าอะค่ะ
ครับ
ยังไงลูกค้าจะได้ได้ทานของใหม่เหมือนกลับมาที่ตรังเลยใช่
ต้องทานใหม่ๆครับถึงจะอร่อย
ใช่จ้ะ
อร่อยดีครับมัน เข้มข้นนะครับ ผมนี้ขายกล่องเท่าไหร่ฮะ
กล่องละหนึ่งร้อยสิบห้าค่ะ
อ๋อหนึ่งร้อยสิบห้าบาท
ใช่ค่ะกล่องหนึ่งจะมีสิบชิ้น
ครับ ก็อยู่ในงานของทททเขาจัดนะครับ ก็มา รีวิวขนมเปี๊ยะซอยเก้า นี่ครับสนใจก็รายละเอียดตามนามบัตรนี้ครับ